ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอาสร้อยหยกนะครับสร้อยหยกแท้นะครับ มีใบเซอร์รับรองแล้วนะครับ เป็นสร้อยหยกน้ำหนัก 62.77 กะรัตนะครับ 77 กะรัตถ้าคิดเป็นกะรัตขายแบบถูกๆกะรัตละแสนบาทก็ตก 30 ล้านกว่าบาทนะครับ แต่ละเส้นนะครับ ถ้าคิดกะรัตละล้าน ก็ตก 60 กว่าล้านบาทนะครับ ตก 60 กว่าล้านบาท สร้อยชุดนี้นะครับ ตก 60 กว่าล้านบาทก็เป็นหยกเขียวจอมจักรพรรดิเขียวจอมจักรพรรดิที่หายากที่สุด คิดเฉลี่ยแล้วสร้อยต่อหนึ่งเส้นน้ำหนักหยกก็ประมาณ 62.77 กะรัตแล้วก็50 กว่าไม่มี2เส้นนะครับ แยกผมจำน้ำหนักไม่ได้ต้องดูในใบเซอร์นะครับ ถ้าคิดเป็นน้ำหนักละเส้นหนึ่งไม่ต่ำ30 ล้านบาทนะครับ ไม่ต่ำ30 ล้านบาท เพราะเป็นหยกแท้หายากนะครับ ตอนนี้ก็มีใบเซอร์มีอะไรเรียบร้อยใครสนใจนะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอได้จะขึ้นมานะครับ ก็ผมมานำมาโชว์นะครับ ผมซื้อไว้เป็นของขวัญ ซื้อไว้เป็นของขวัญเฉยๆนะครับ ซื้อไว้เป็นของขวัญเผื่อจะได้ราคาดีเพราะหยกราคาไม่ตกอยู่แล้วครับ เส้นหนึ่งหลายล้านเม็ดหนึ่งหลายล้านบาท นี่ผมทั้งเส้นนะครับ ทั้งเส้นเส้นหนึ่งตกประมาณ 60 กว่ากะรัตนี่ พูดถึงหลักล้านเลยครับกะรัตละแสนนี่ก็ตกหลักล้านอยู่แล้วครับ หลายล้านนะหลายสิบล้าน ถ้ากะรัตละล้านก็ว่ากันหลายหลายสิบล้านไปเลยครับสร้อยหยกเส้นนี้นะครับ เป็นหยกแท้หยกเขียวจอมจักรพรรดินะครับ แต่ไม่เขียวสดเท่าไรเขียวอ่อนๆแต่ก็ถือว่าเป็นหยกแท้จากพม่ามีใบเซอร์รับรองแล้วครับ นี่ครับความงดงามของหยกนะครับ ความงดงามของหยก ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะครับ ติดต่อมาทางหลังไมค์ได้เลย 0946204471 นะครับ นี่เป็นหยกแท้นะครับ ว่ากันราคาหลายสิบล้านเลยครับนี่มีใบเซอร์นะครับเนี่ยสองเส้นนี้นะครับ <coughs> ผมเป็นเจ้าของนะครับ ผมเป็นเจ้าของ ผมจะถ้าท่านใดสนใจว่ากันต้องมีเงินหลายสิบล้านนะครับถึงซื้อได้ต่อเส้น ผมกล้ารับประกันเลยว่า ถ้าเงินไม่ถึงผมไม่ขายให้เด็ดขาด เพราะเป็นเครื่องประกอบใช้งานได้ทันทีเลยครับ เป็นของแท้จากแก่ของหยกจากประเทศพม่านะครับ ประเทศพม่านี่นะครับ ผมมีใบเซอร์ทั้งสองใบเลยครับ ดูน้ำหนักจะเขียนอยู่ที่ใบเซอร์ว่า รวมน้ำหนักนะครับ รวมน้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่ใบเซอร์ชี้แจงได้อย่างดีครับ แล้วไม่ใช่ของปลอมแล้วเป็นของแท้ที่หาดูหาชมได้ยากนะครับ ได้ยากมากที่สุด เป็นของที่มีคุณค่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ